ให้เปิดเสื้อเห็นแบบอ่ะดูแขนหน่อยอะไรแบบเนี้ยค่ะ ใช่
เป็นสัมภาษณ์เชิงลึกก็ลึกจริงใช่ไหม
ใช่ก็ลึกใช่
รู้สึกปลดปล่อยขึ้นไหมคะ
คือเอาจริงๆนึกว่าจะซีเรียสกว่านี้ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเข้าไปด้วยรอยยิ้มด้วยแหละ
ค่ะ
แล้วเราก็ยิ้มตลอด
อ่า
เพราะว่าไม่ว่าเขาจะถามคำถามประมาณไหนคือซูแบบ mindset ที่ซูเข้าไปอะซูคิดว่า คือมันเป็นเกียรติมากที่ทุกๆท่านมาแล้วก็อยากรู้ถึงตัวตนของซูจริง ๆ เพราะฉะนั้นเหมือนใจซูลึกๆมันมีความแบบอุ้ยเขาถามเรานี้ด้วยอะอุ้ยเขาถามเรานั่นด้วยอะ
คุณซูได้แบบ spoil ไปไหมว่า คณะกรรมการถามอะไรบ้าง
มีนิดนึงใช่ไหมเพราะ
นิดนึง
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
คุณแม่ได้ยินทุกอย่าง
คุณแม่ได้ยินทุกอย่างคืออะไร
นิดหนึ่งไม่วิวแบบฟังได้ยินแต่ว่า
พี่โอ๊คเห็นไหมเนี่ยพี่โอ๊คที่เห็นนะในเม้นต์คือรู้หมดเลยอ่ะเขาตอบถูกหมดเลยอ่ะเนาะเนี่ย
ในกล้องในกล้องไม่ได้ยิน
ใช่ไหม
แต่ว่าหมอ
เพราะฉะนั้นมันเป็นแผนที่คุณซูอย่าไปบอกว่าเขาสัมภาษณ์อะไรเราเพราะว่าทำเหมือน
อืม
ใช่
ได้ยินเพื่อให้เราเนี่ยไม่ได้ยินหรอก
หรอแสดงว่าเราซื่อใช่ไหม
อะไรนะ
เราซื่อใช่ไหม
คืออะไรอ่ะ
เราซื่อบื้อ
ทำเหมือนได้ยิน
ไม่ก็เขาไม่รู้หรอกเนาะมันเป็นความลับเป็นห้องดำก็
ใช่
อ่า
คือเก็บไว้เป็นแบบ เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่อูเป็นความลับใช่เป็นความลับแล้วก็เป็นสิ่ง
เป็น memory ตัวเองเนาะเป็น memory หนึ่ง secret memory
เป็นเหมือนใช่เป็นเหมือนอีกสิ่งหนึ่งที่
อืม
ปลดปล่อยได้ทุกเรื่องทุกเรื่องไหมถือว่าได้ปลดปล่อยไหม
ก็ ถือว่าได้ปลดปล่อยไหมได้เขาได้รู้ลึกเกี่ยวกับตัวตนซูมากขึ้นดีกว่า อย่างนั้นดีกว่าแต่มีอย่างหนึ่งที่ซูคาดหวัง
อืม
ทำไมอ่ะ
คือ
รอบชุดว่ายน้ำ prelim อะซูต้องอยู่ในโพลคุณจี้นะ
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
ไม่ทำแล้วค่ะพอไม่
ไม่
เคลียร์
เอางี้ทำโพได้ไหม
เคลียร์เลย
คือการอ้อน
คุณซู
เคลียร์เลยเคลียร์เล่ย
ไม คุณซูถามหน่อยว่าทำโพได้ไหมจี้เป็นเนี่ยจี้เนี่ยทำโพได้ไหม
ได้
ได้
เคลียร์กันเลยเคลียร์
ทำได้นะเคลียร์
เออ
ก็ทำให้เต็มที่ค่ะเดี๋ยวเรา
เออ
ขอบคุณ
รอดูวิวซี
โอเค
นะคะ
มีคนกายกรี๊ดเลย
เดี๋ยวมา ทุกโพแน่เจอแน่
ได้เลยขอบคุณนะคะลูกขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะแต่จะแอบบอกอันเนี้ยบอกเลยเพราะว่าบอกได้เลยไม่เป็นไรหรอกเนาะพูดได้มันไม่ใช่ความลับมากไม่ใช่ความลับมากกรรมการบอกว่าหน้าเด็กคือเด็กมากคือจริงๆแต่อันนี้เป็นสิ่งที่เขาก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่าเหมือนอายุ28
ไม่รักเรา ไม่ได้ความรักมากแต่ความรักอยู่ ใช่ใช่ใช่
29อ่ะคุณชูอ่ะ หน้าเหมือนอายุเท่ากันเลย
จี้ก็พูดแบบผิวจี้เปล่งปลั่งซะขนาดเนี้ย เนี่ยเห็นไหมล่ะ
พี่โอฉันมาอ่านเมนทำไมต้องถ่ายด้วยอ่ะเร็วๆอะไร
ไม่อ่านถ้าอ่านนะพี่บอกน่ารักพี่บอกแรงมากแรงมากแรงมาก
แรงมากฉันพูดทัวร์ก็ลงฉันทำโพทัวร์ก็ลงฉัน
ฉันโพสอะไรชัวร์ก็ลงฉัน
โพสอะไรทัวร์ก็ลงฉัน
นี่
อะไรนะ แต่ถามคุณซูแล้วคุณซูบอกทำได้
มีคนบอก
เราต้องมี freedom of speech นะคะทุกคนก็พูดก็โพเล่นๆขำๆมันไม่ใช่ฉันไม่ใช่กรรมกา
ถูกต้องถูกต้องนะคะ แล้วเป็นไงวันนั้นอะ
ร ก็ฉ่ำ
<laughs>
เพจแตกเลย
แตกเลยจี้จัดคือแน่นเลยแล้ว
ไม่วันนั้นอะตลกมากเพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องดราม่าพี่แพทกับพี่นารินคุณแพทคุณนารินใช่ไหมที่แบบ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ออกมาขอโทษสักพักหนึ่งโพสฉันก็ตึ้งต่อเลยเขาเรียกว่ารับแทนตอนเย็นทุกคนก็มาแซวบอกว่า
อ่าฮะ ไปเลยแล้วพิธีกรไปแล้ว แล้ว
ทัวร์พี่แพททัวร์พี่นารินอะแป๊บเดียวเอง
เปลี่ยนทิศละ มันสั้นมาก
มาทัวร์ฉันเต็มๆเลย ก็พร้อมนะพร้อมรับได้จี้จัดจี้รับเองพร้อมจี้จัดนี่หมายถึงจัดลานทัวร์เนาะเราจัดทุกอย่างเลยจัดความ
จี้จัดจี้รับเองก็บอกแล้ว
เป็น ND
สนุกความ
ถูก
ไงก็
บันเทิงความ
ต้อง
ต้องล้างทัวร์ให้
บันเทิง ฉันเป็น ND Mr.
เออ
Global
แต่ว่าจะมิสเตอร์โก
ทัวร์ให้หน่อย
Mr. Global อ๋อก็ต้องดูแลใช่
โบมาเขาต้องหมดเขาต้อง take เขาต้อง take action เลยเขาต้อง take
ล้างทัวร์ให้หน่อย
ก็ล้างทัวร์ให้ก็แบบไม่เป็นไรป่าเดี๋ยวจัดการเ
ไม่ได้มนทินมัวหมอง
แล้วทุกอย่างก็เคลียร์เลย
อง ก็ไม่เคลียร์เท่าไหร่มาลงใช่
ไม่ถึงชั่วโมงด้วยนะ มาถึงเคลียร์ในส่วนสองคนนั้นไปเลย
ก็นั่นแหละมันก็เป็นความสนุกสนานนะคะในกองเรามีการประกวดมันก็เนี่ย
ใช่ใช่
107,098 ล้านเรื่องนะคะก็เป็นปกติเป็นยังไงบ้างพี่อุ๊บกระแส
ใช่ดีมากวันนี้กระแสดีมากแต่ตอนนี้ทุกคน
หรอเขา ว่าไงบ้างสรุปได้ยินป่ะเนี่ยพี่อุ๊บเข้าไปใกล้มากเลยเนี่ยพี่อุ๊บได้ยินเนี่ย
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินพี่อุ๊บวางไว้โทรศัพท์ไปตรงนี้แต่ว่าแอบกระซิบกระซาบไม่เท่ากับเห็นหมด
ไม่ได้ยินเท่ากับเห็นอ่านเมนต์บางคนแบบว่า
รู้เหมือนรู้ทุกอย่างว่า
รู้ได้ไงอ่ะแรงมาก
อะไรเกิดขึ้นในห้องดำบ้างแต่บางอย่างก็เก็บ
ห้องดำเท่ากับไม่ไลฟ์เท่ากับไลฟ์หมด
แต่ทุกคนชอบอะไรอย่างนี้นะความรู้นิดรู้หน่อยอ่ะ
หรอ ดูดีดูแอบแอบใช่ไหมแอบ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 ทุกคน
รู้นิดรู้หน่อยอ่ะชอบ กันแล้วติง
คิดถึงตอน
ทำไม
ไหนไหนขอดูหน่อยนี่รูป
แล้วเกลียดมากอะไรอ่ะ
ต้นเรื่อง มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะทุกคนก็
คืออยากรู้
เป็นกำลังใจให้สาวๆด้วยแล้วเหลืออีกกี่คนสุดท้าย
มีคนบอกพูดถึงรอบชุดว่ายน้ำหน่อย
ยังไงคะ
นี่มีคนบอกว่าพูดถึงรอบชุดว่ายน้ำปีนี้หน่อยนะเจ๊อีกสองสามคนก็
จูนิสเวร์
ถ้าพี่ลิมที่อาจจะที่อาจจะแบบมีโพ
เจอแล้ว
<laughs> ไม่เอาแล้วฉันไม่เอาแล้ว
โฟซี่เหรอ
ไม่อยู่ในงานอาจจะไม่ทำอาจจะพูดเป็นแบบเหมือนที่เขาสัมภาษณ์อะจำได้ไหมปีที่แล้วก็มาสัมภาษณ์ฉันก็โดนอีกทุกคนมันไม่เกี่ยวนะเอาจริงๆตอนที่แบบดูแล้วเขียนก็คือพิมพ์เลยสดๆไม่ได้แบบมีอะไรแบบโอ้ยคิดไปเรื่อยแต่งกันเรื่องราวใหญ่โต
ไอ้ ได้จำได้ ทุกคนก็แห่กันมาเลยอ่ะ
แห่ไม่เป็นไรเราก็เข้าใจได้แต่ว่าปีนี้จะบอกว่า final เนี่ยอยากให้แบบ
รอติดตาม
อยากให้รอติดตามจริงๆแล้วก็อยากให้สาวๆทำกันให้เต็มที่เพราะว่าจี้บอกเลยว่าชุดว่ายน้ำมันแบบ
Unique ได้ X กับแบรนด์หนึ่ง
ตาแตก บอกได้ยังเนี่ยอ๋อ KV ยังไม่เสร็จ
ไม่รู้ถามเจ้าของ ถามเจ้าของถามตัวเอง
ไม่ KV ยังไม่เสร็จออมสิน เสร็จหรือยัง KV อ่ะ
จริงไหม Unique X กับแบรนด์หนึ่งเนาะ
จริงค่ะก็เป็น
แต่ว่าเรายังบอกไม่ได้
ใช่หลายคนก็เดาถูกกันแล้วแหละเพราะว่าจี้ก็เคยลงรูปนานมาแล้วสักพักนะแล้วก็เป็นการเตรียมการที่ค่อนข้างนานค่ะมีการสั่ง
ค่ะ
แบบ customize สัก
อย่างหนึ่ง
บางอย่าง
อย่างหนึ่งก็เป็นอะไรที่บอกได้เลยว่ามีมูลค่ามากๆแล้วก็จะบอกว่าจะมีการประมูลเนาะชุดว่ายน้ำด้วยเพราะว่าเราจะทำแค่นี้แล้วก็หมดเลย40ตัวเอ้ยไม่ถึง
อย่างหนึ่ง
ไม่ถึง 20 มา 20ช่วยน้ำซึ่งสุด20
กี่ตัวเอ้ยเดี๋ยว อะไรนะ ใช่ใช่ก็ อาจจะมีการประมูลเพียงแบบ15ตัวอะไรอย่างนี้
ทุกคนรอติดตาม
ใช่เพราะ
ทุกคนรอติดตามค่ะ
รอติดตามนะคะ เป็นชุดที่จะไม่ได้หมายถึงว่าคอลเลกชันที่ทำเนี่ยจะเป็นสำหรับ Final MUT 2024 เลย ก็ฝากติดตามด้วย เพราะว่ามันจะ
แต่ X กับแบรนด์อะไรนั้นเดี๋ยวเราเปิดตัวทีเดียว
ใช่บอกได้เลยว่า
เออ
คิระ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 รู้ไหมคิระคิระอะไร
มือไงนะมือไงนะลองใบ้เป็นภาษามือสิ โอเค
เออประมาณนี้
ทุกคนไปตีความหมาย